วันที่สามที่อุบลแล้วค่ะ วันนี้น้องควีนจะพาไปตะลุยต่อไปกันเลย QueenieStories เริ่มต้นวันใหม่ด้วยอาหารพื้นเมืองอีกแล้วค่ะ ร้านนี้เขาตกแต่งสวยงามมากๆเลย เข้าไปดูข้างในกันนะคะ
อ่ะเดินเข้าไปเลยนำไปเลย
ไม่งั้นดูน้ำเหีย
มีไหด้วย
ตำน้ำปลาร้ากะปิ เอาตำมะม่วง
อ๋ออยากกินตำส้มตำอ่ะ
อย่าเอา
ตำน้ำปลาร้าลาวๆนะตำมะกอก
อืม อยากกินส้มตำ
ตำมะกอก
ไม่ตำตำเฉยๆอะตำปลาร้าตำมะละกออะจ้ะ
ปูนาดอง
เออตำปูปลาร้าปูนาดองก็ได้
ตำซั่วนัวนัวอะไรนะ
อยากกินอะ
เอาตำปูปลาร้าปูนาดองก็ได้
อยากกินก็เดี๋ยวสั่ง
ตำปูปลาร้าปูนาดองเอาเผ็ดปะล่ะ
ปูหนูอยากกินปู
ส้มตำ
เอาเผ็ด
ใช่ไหม
ปูนาเหรอ
ส้มตำ
เผ็ดสองเม็ดเลย
สองเม็ดครับ
ส้มต
แล้วก็ ตำปูตำไทยปู
แดง
ไม่เอาถั่วลิสงนะ
แม่สั่งตำปูปลาร้าแล้วลูกกินด้วยกัน มีข้าวเหนียวแล้วข้าวเหนียวจิ้ม
โอเคน้ำ อะไร
น้ำ
โค้กซีโร่
เอาน้ำอย่างนี้ไหมยายแฮม
โค้กซีโร่
สวยไหม
บะหมี่
จีน ฮักแพง ฮักแพงเนาะฮักแพง
ไม่อยาก
อ่ะฮักแพง
พักเนี่ย
ฮักแพงภาษาอีสาน
หนูอยากได้แมวอ่ะ
อันนี้สวยอ่ะ ไม้ไผ่
แม่หนูอยากได้กระปุกออมสินแมว
ระวังแตกนะ นี่ครัวสวย
มันมากมากไว้ก็
ก็แต่งร้านสวยมาก เนี่ยด้านนี้ก็สวย อืม แต่งสวยดีนะ น่าอยู่
ไม่คิดว่าร้านไม่เปิดใช่ป่ะ
<laughs> แต่งสวยดี เนี่ยมีของดองด้วย
ผู้ลอง
มะขามป้อม สมอไทย ของดอง เนี่ยกินได้จริงนะ เป็นยาดองน้ำผึ้ง
เป็นร้านชิคๆ
ยาดองน้ำผึ้ง อะไร ไหนจะเอาไหไหนเลือกเอาตำส้มตำมีไหมมีปลาร้าไหมไม่มี <laughs> เออจ้ะ
ยังเลยเหรอ
อันนี้ปลา
ชาวบ้านเขาเอิ้นว่าอ้อมอ้อม
ปลาหลามหลามปลา
อ้อมไข่เด้
อะไรนะหลาม
บ้านเขาเอิ้นว่าอ้อมไข่
คั่วไข่กันนะเนาะ
คั่วไข่อ้อมไข่คั่ว
ไม่เผ็ด
อ่อม
ไหนลูก
ลองมั้ง
คั่วไข่เมนูประจำของแม่ตอนเด็กน้อย บางทีใส่ไข่มดแดงเนี่ยเขามีใส่ไข่มดแดงด้วยไหมใส่ไข่มดแดงด้วย
สีขาวเหรอ
ใช่อ่ะกินอร่อยไหม
แผลเพราะ
แตกเปาะ
อร่อยมันไม่เผ็ด
นะ
น้ำข้าวผัด
ปูนาปูนา
กินนะ อร่อยอ่ะกินเลยค่ะ
เดี๋ยวนี้ยังพวก
เอามังกร
อันนี้ไม่ใช่หรอ
วันเดอร์แลนด์คาเฟ่ไหมกินกาแฟก่อนไหม
อืม มังกรวันเดอร์แลนด์
คาเฟ่กาแฟก่อนไหมอืม
เอาก็ได้
ไม่มีสนามเล่นด้วย
แม่ไปซื้อกาแฟให้ก่อน
อันนี้ไข่ขาว
เค้กไข่ขาวลูกตา
หนูไม่อ้วนนะครับผม
อยู่ไม่วันครับผม
หืมหืมอุ้ยมะม่วงโอ้โหมะม่วงดกมาก
ไหน
อุ้ยมะม่วงดกมากลูกโอ้โหเปรี้ยวปากเลยขึ้นรถเจ้าหญิงซินเดอเรลล่ารถฟักทองไปไหนครับเจ้าหญิงไปไหนคะไม่รู้ต้องไปปราสาทเจ้าชายเลยลูกซินเดอเรลล่าเราไปเล่นบ้านต้นไม้นู่นปะ
นี่
บ้านต้นไม้
พี่รังไม่ใช่หรอ
เขาเรียกว่าบ้านต้นไม้ปกติมันต้องเป็นต้นไม้ใหญ่แล้วก็ทำบ้านข้างบน
คนร้อนเลยเนี่ย
อืมข้างบนเย็นอยู่นะใบหญ้าคาเนี่ยเนี่ยทำให้บ้านเย็น
ซื้อเครื่องดื่มเสร็จแล้ว เดี๋ยวน้องควีนจะพาไปเที่ยวสวนสัตว์อุบลไปเยี่ยมญาติของน้องหมูเด้งกันค่ะ
ที่นี่มีบ้านหมูเด้ง เห็นไหม
เนี่ยหมูเด้งเลยอ่ะ น้ำ อันนี้คืออะไร รวมกิจกรรมในสวนสัตว์อุบลราชธานี
โอ้
ยายจะปรับให้สูงทำไม
ถ้ายาปิด
เอ้า บริการทุกวัน
บอกค่าเชื้อ
ร้อยสามสิบเด็ก
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
ผู้ใหญ่แพงเหรอ
ทำไมผู้ใหญ่แพง
แคมปิ้งก็มา
มีแคมปิ้งตอนนี้บ่ายโมงแล้วสิบสามนาฬิกา มีอะไรดูบ้าง สิบสามนาฬิกานู่น
สิบสามนาฬิกา สิบ
สิงโตแอฟริกา
แอฟริกา อันนี้สิงโตขาว
เสือโคร่งสิงโตขาว
นกแก้ว สิบเอ็ดโมงถึงสิบสี่ฮิปโปโปเตมัส สิบสาม
อ่า
สี่สิบห้า
อืม
คาปิบาร่า
คาปิบาร่ามีรอบกี่โมง บ่าย
สิบ
โมงครึ่ง
กับ
รอบบ่ายบ่ายโมงครึ่งนี่ไงได้ดูคาปิบาร่าพอดี
อะไรนะ สิบโมงแล้วก็สิบห้า เต่าชูคาก้า
ยังไง
รอบโชว์การป้อนอาหารสัตว์
โชว์การป้อนอาหารชัด
เสือเสือดำเสือดาว
โอ้ยนอนห้องแอร์ ว้ายสบายเชียว
มองช่องแม่ด้วยอ่ะ
มันมองกล้อง
แม่ลองหันมามองนี้
มันมองกล้อง
ไม่มอง
เย็นสบายเลยเนาะอยู่ในห้องแอร์เนาะ มองกล้องมองกล้อง สวัสดีค่ะ
กับ
ใช่ค่ะ
มาขับนะคะ
ขับให้พ่อขับ
พ่อรองเท้าเธอ
พ่อขับ รถกอล์ฟรอคิวนาน สามสามคันสามคิว
แม่ รถรางตรงไหนอ่ะ
ครึ่งชั่วโมง เอารถรางก่อนก็ได้
รถรางไหน
เนี่ยรถรางใหญ่เลยค่ะแบบนี้ อ่ะ
จอดสี่จุดจุดละสิบห้านาที
อ๋อโอเคไป เขาเขาไปจอดหาจุดถ้าไปจอดหมองละสิบหานาที อันนี้ย่ามยางบ่ไหวก็รอตรงจุดขึ้นรถก็ได้ จ้ะเขาจะไปจอดตามจุด ซื้ออยู่จ้ะ
ขวามือนี่จะเป็นกวางป่านะครับ แต่ว่าจะเป็นกลุ่มของ
กวางป่า
กวางป่าเพศผู้นะครับปัจจุบันนะฮะทางสวนสัตว์นะครับ ก็จะแยกกวางเพศผู้นะครับ ออกจากโซน
กวางตัวผู้
ส่วนด้านซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือก็เป็น เนื้อทรายนะครับ เนื้อทรายกวางป่าและละมั่งนะครับอ่าละมั่งกับเนื้อทรายก็ดูจากส่วนสูงก็ได้นะครับอ่าอย่างจุดนี้นะครับ อ่าก็จะเป็นเนื้อทรายสองตัวละมั่งหนึ่งตัว แล้วก็ตัวที่นอนอยู่ข้างต้นไม้นะครับ ก็คือละมั่ง หรือละองละมั่งนะครับ เป็นสัตว์ชนิดเดียวกันนะครับ ก็แค่เรียกคนละชื่อเท่านั้นเองขาวสามตัวก็คือกวางซิก้านะครับ และตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ก็คือกวางบาราซิงนะครับ กวางบาราซิงหรือกวางบึงนะครับ ก็จะเป็นกวางที่มีรูปร่างและขนาดนะครับ ก็จะใกล้เคียงกับกวางป่าในโซนแรกนะครับ
หนูชอบของมันอ่ะ
บริการนะ นะครับเข้าไปที่
ดงเจ้าป่า
สถานีของรถเหมือนเดิม
ดงเจ้าป่า
ตอนนี้ก็ระยะทางนะครับอีกหนึ่งร้อยเมตรนะครับก็จะเข้า
อีกร้อยเมตรถึง
โซนสัตว์นักล่าโซนแรกโซนที่สองของนักล่านะครับเป็นเสือขาวแล้วก็เข้าโซนที่สามจะเป็นสิงโตขาว
เสือขาวสิงโตขาว
โซนนี้มีเสือโคร่งอยู่หนึ่งตัวนะครับน่าจะนอนนะเข้ามาช่วงบ่ายสอง
เสือโคร่งลูก เสือโคร่ง
นอนแล้วนะครับ
เสือขาว
ตรงข้ามรถพวกเราตอนนี้นะครับมองไปด้านในลึกๆเลยนะครับติดแนวกำแพงเลยนะครับ
นั่นไงนั่นไง นะ เออ
สวนสัตว์นะฮะจะมีเสือโคร่งนะครับให้ช่มอยู่
นี สิงโตขาวแอฟริกา อู้ตัวใหญ่มาก สิงโตขาวแอฟริกา
ตัวผู้นะฮะจะอยู่กลางถ้ำนะครับหน้าถ้ำนะครับคือสิงโตเพศผู้จะมีแผงขนรอบคอนะครับส่วนถ้าเป็นสิงโตเพศเมียจะไม่มีแผงขนนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของจุดสังเกตนะครับของสัตว์ชนิดนี้นะครับ
อ่า ใช่ ตัวผู้ตัวเมีย
สำหรับนะครับในส่วนของสิงโตขาว
มันหาด้วย
ไหน
อันนอนอยู่ในน้ำมันมองโผล่หัวไป
เฮ้ยนอนอยู่เลย
อาบน้ำแช่น้
<laughs>
อ๋อ
นอนแช่น้ำอยู่
ำมันแช่น้ำอยู่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โผล่หัวอยู่เลย
น่ารัก
เอ๊ะ น่ารักเชียว
ไปดูมาม้วนค่ะ
นอนโผล่หัวแช่น้ำอยู่ เสือดาวกับเสือดำ อืม อยู่ไกลมาก
ขวามือ นะครับจิงโจ้ก็จะแบ่งเป็นสองจุดนะครับจุดแรกนะครับเป็นตัวใหญ่นะครับ
จิงโจ้ จิงโจ้น้อย
เป็นตัวผู้ตัวใหญ่แล้วก็จุดที่สองก็จะเป็นตัวเล็กนะฮะก็ก็ในฝั่งนี้จะเห็นได้ชัดกว่าบนโซนนะครับก็นะครับเป็นจุดที่
เออ เนี่ยจิงโจ้
นะครับมาดำเนินการนะครับอยู่ใกล้กับ
เนี่ยตัวเล็ก
จุดรถผ่านพอดีนะครับในฮะในมุมนี้ นี่เป็นลูกจิงโจ้นะครับอาหารให้เป็นหญ้าสดนะครับแล้วก็จะมีพืชผักผลไม้
ไอ้ตัวเล็ก จิงโจ้ สวยไหมลูก
เขาบอกห้ามของกระจกไม่ใช่
อะไรนะ
เขาบอกว่าห้ามของกระจกแต่ว่าคนละทีเขาเขากระจก น้อง มาค่ะ
อะไร
น้อง ไม่ไม่มีนะ
นกแก้วมา
ตัวไง
คือไง เขาเอามะละกอสุกมาวางแล้ว มะละกอสุกมาให้มันกิน
ไก่ก็มี
หงนะ
ไงหง
หง
ไงหง แม่มีไก่ด้วย
อืม บินอยู่ข้างบนก็มีเต็มเลย
น้อย
ไก่ป่า
เอะเอะเอะ
นี่ไก่ป่า จับลูกมันได้ไหม
นู่นมีเป็ดด้วย
ไม่รู้อ่ะ
มีลูกเป็ดนะ
ไหนเสร็จ
ลูกเป็ดลอยน้ำอยู่ ลอยน้ำตัวเล็กๆ
ไก่ป่า
ไก่ป่า
น้องอะไรไม่รู้ อีมู
สีสวยเลยนะ
คาสวารี
นกกระจอกเทศ
นี่นกยูง
นกยูง
เอ้ยนกยุง
นกยูง กับไก่ต๊อก เนี่ยไก่ต๊อกลูก ไก่ต๊อกเนี่ย
ไม่อยาก
ลายลายเนี่ยไก่ต๊อก
โอ้
อันนี้นกยูง
เดี๋ยวไปจับไปนะ เดี๋ยวไปจับปีก
วิ่งตามมัน ลองวิ่งตามมันดู ลองวิ่งตามมัน
อันนี้นกยุง ตัวงาม
ลองไปจับมันสิ
มันไม่กลัวคนเลย
อยากไปลูบมันนะ ลองลูบดูสิ เอาลูบได้ไหม
มันเชื่อง
ลองลูบ
เหมือนไก่
มันไม่กลัว
หางมัน
เลย
คนเลย
ลองลูบหางมันสิ
อยู่ลูกห่าง อ๋อเหมือน
ลองไปจับมาอีกทีดิน้องยีน
ใส่
ลองไปจับมาอีกทีดิ
จับลูบหางมันลูบหาง
ยังไง
ตระกูลเดียวกับนกพิราบ นกชาปีไหน สวยสวย
อืมสวย
สวยสวย สวยมากเลย
เหมือนนกยูงเลยอ่ะพ่อ
จะไป
แต่ดูท่าวิ่ง
<laughs> ทำไมไม่บิน
ท่า
ไหนอ่ะ
ทำไมมันไม่
วิ่งเขา
ขอดูหน่อย
บิน
มันวิ่ง
พ่อมีหน่อย
มันวิ่งโน้มโน้มหัวไป
ทำไมมันไม่บิน ไปไหน ไอปลาตุ้มหูขาว
มันนอนเฉยเลยมันไม่กลัวคนเลย
แม่มันขุดรูไว้รอเหรอ
มันเห็นคนทุกวันเลย
อ้าว
อ๋อ
มันแช่ความเย็น ขุดหลุมนอน
สูงสูง
นกกระเรียน นกกระเรียน
เรียน สวนนก
เยอะลงกันต่อ
กระจอกเทศ อ่ะ โอ้โห ตัวใหญ่
อ้าว
กินมะพร้าว
กินมะพร้าวเหรอ กินมะพร้าวแซ่บบ่
ดูไหมดูไหม
หมอก
จะไปเบิ่งอีสานอีก
อืม
ฮิปโปนะครับ สำหรับงูก็จะอยู่ด้านหน้านะครับ อาคารวงกลมที่มองเห็นนะครับ เดินทะลุออกไปประตูอีกฝั่งก็เป็น
โขง อืมอันนี้ตัวใหญ่
เนี่ยตะโกงใหญ่เลย
อืม
แม่น้ำเต่าไหน
ตัวแรกเหลือง ทองทอง
งูหลาม
มีทอง
ทอง
หลามทอง
มันไม่รู้คืออะไรไม่มี
มันไม่มีชื่อ
ไม่มีชื่อ
งูหลาม
มันมีนะมันไม่มีตัว
เต่าอ่ะเต่าปะ อันนี้ไม่เห็นตัว เต่ามั้งมีเต่ามีงูคากิไปดูน้องคากิอยู่ไหน
ใหญ่มาก
โอ้โห ต้องมีน้ำฉีดเพราะร้อน กินหรืออะไร
โอ้อันนี้ตัวใหญ่ด้วย
ฮะ
กินอาหารหมดมื้อละหลายกิโลจน
กินหรืออะไรสำลอก สำลอกไว้กินต่อ
ชื่อสมหญิง
อ๋อสมหญิง สมหญิง
ฟันมากหัวมากฟันแหลมเลย
สมหญิง
กัดทีเดียวขาดสองท่อนเลยนะเราฟัน
สมหญิงสมชาย น้องคากิแห่งสวนสัตว์อุบล คล้ายๆหมูเด้งอยู่นะ เขาเป็นญาติกัน เขาไม่ดื้อ
ไม่
เขาไม่ดื้อ
มันแค่ไม่เด้ง
นี่แม่มัน
หน้าเหมือนกันนะแต่มันไม่เด้ง
เดี๋ยวตัวไหนคากิ
เนี่ยตัวเล็ก
ตัวนู้น
คากิ อันนี้แม่
มันบ่ร้อน
คากิ
ไปลุยเล่นโคกได้แบบนี้
คากิ
คากิมาได้แล้วมาเร็วเร็ว
มาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
คากิ
คากิ
ยังวะ
อ่ะ
เด้งไหมเด้งไหมเด้งไหม
เดี๋ยวมาดู
เด้งไหม
เดี๋ยวมาดูแม่ก่อน
ไม่
ไงแม่ของไง
ไม่นิ่ง
เด้งไหม ไม่เด้ง
แม่ดมก่อนดมก่อนนะไปทำอะไรมา
ฮากิเร็วๆ ฮากิ
คากิจะกินนมไหม โตยังคากิเนี่ยไม่กินแล้วมึงนม
เขาขึ้นกันหมดเลย
หากี่ตามแม่
เดินตามแม่
หาเค ไม่
ไม่เด้ง
ขวามือจุดนี้จะมีสัตว์อยู่สี่ชนิดก็คือเต่าสุคาต้าเมนคาปิบาร่านะครับ แล้วก็ meerkat
เฮ้ยตัวน้อยน่ารักเชียว
กะปิปลาร้า
อันนั้นแม่มันเหรอ
แม่มันละมั้งซาคุชิคามิมาร่า
เฮ้ยตัวน้อย ขอสักตัวกลับบ้านได้ไหมขอแม่เขาได้ไหมนอนพ่อเขานอนแช่น้ำอยู่
ไม่ได้
พ่อแม่กันลูก
ไม่ให้ ไม่ให้
ครอบครัวคาปิบาร่า
ไม่ให้เอากลับบ้าน ไม่
ไหนอ่า
คนชอบร้อนมันจะถนัดคน มันเผือก
มันตาบอดเหรอ
ไม่เวลาบอกมันร้อน
อ๋อ
หลับตาเดิน
หลับตาเดินร้อนเหรอเจ็บขาด้วยเหรอนั่น
เจ็บขา
โอ้ตายละ
อันนี้ทิ่มขาตัวเอง <laughs> หนามทิ่มขาตัวเอง
เจ็บขา
หนามทิ่มขาตัวเอง
อ่าอันนั้นร้อนแช่น้ำ เมียแคทเมียแคทเนี่ย
เอ้ยมีแค่
เมียแคท
มีแค่
ไปละ
น้อยมานี่เร็ว
นอน
เอ้ย
นอนมานี่
น้อย
น้อง
น้อง ไปแล้วนอน นู่น เออเขาให้อาหารอยู่นั่น
น้องไปหาอาหารกินนะ
น้องไปหาอาหารกิน
มีแค่ มันก็ไม่มีอาหาร ไม่มีอาหารไม่มีอาหาร น้องน้อง ไม่มีอาหารนะคะ
รอรอรอ
ก็จะมีจ่าฝูงขึ้นไปต๊อกต๊อกหนึ่งหนึ่งขึ้นไปตรงนี้แหละ
อืม
ไปดูซิยืนว่าใครมา
<laughs> อ๋อถ้าเห็นศัตรูรีบพุ่งเลย บอกเพื่อนเข้ารู
บอกเพื่อนว่ามาแล้ว
อื ม <laughs>
หลบภัยเร็ว
อุ้ย ท่านอนเหมือนแมวเลยอ่ะ เนี่ย ร้อนอยู่ ท่านอนเหมือนแมวเลย นอนแผ่เอ้ย
ไก่ย่าง
ท่าไก่ย่าง
ผสมแมวหรือเปล่า
นอนท่าไก่ย่างน่ารัก
ถ้าแม่มันผสมแมวเปล่า
โอ้
ก็คือเปิดในการ์ตูนดูค่ะ
ย เออ
เรื่องอะไรนะ
เอ่อ Lion King
เออนั่นแหละ
ซิมิต้า
ไม่ค่ะ
ซิมิต้าลูก ซิมิต้าฮอน ออริกฮอน ฮอนหลาย ซิมิต้าฮอนออริก ฮัลโหลแอฟริกา ไปดูดิ ซิมิต้า
พี่มิต้า ไม่หันเลย อ๋อ มันไม่ได้ชื่อสีห้าหรือเปล่า ตอนนี้เดินทางกลับแล้วค่ะ
ไฟฟ้ายโสธร
มาแวะชาร์จแบตรถไฟฟ้าที่อำเภอเมืองยโสธรค่ะ ระหว่างรอชาร์จแบตน้องควีนจะพาไปเที่ยวชมตลาดเทศบาลยโสธร ไปหาของกินอร่อยๆกินกันค่ะ
ไปซื้อของกินลูกไป แม่เอาตัวนี้ เอาอันนี้อะค่ะ มีตัวอ่อนด้วย
หนูอยากได้แบบว่ามีอันนี้ด้วยอ่ะ
นี่ไง
อยากได้
หนูกินน้ำผึ้งแม่กินตัวอ่อน
นี่มันน้ำผึ้ง
นะ เอาอันนี้จ้า หกสิบบาท
อันไหนมันเป็นตามีน้ำมาก
อืมเจอแล้วเจอแล้ว
มีค่ะ ช่วงนี้น้ำเต็มค่ะไม่ต้องถามหาเลยช่วงมันร้อน
<laughs> ขนมหวานก็มี
มันมีอยู่แต่ว่ามันมากแค่น้อยแค่ไหนฮะ
<laughs>
อ้าวใหญ่ยังเอามา
ได้มะม่วงน้อยบ่ นี่เดี๋ยวยี่สี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเอง
จ้า
เอาไปตำใส่คนใส่แกง
ใส่ถุงงั้นหรอ ขอบคุณค่ะ <laughs>
ไปไป ไข่มดแดง
ไข่แดง
เอาไหมอ่ะ ยายเอาบ่ไข่มดแดง เอาบ่
โอ้
ห้าสิบบาทแว่นตา เนี่ย หนูแว่นตา อืม
ร้อยกว่า
อืม อือหือเนี่ยลาบเป็ด เอาบ่ยายแฮมอยากกินบ่ลาบเป็ดยโส ป้าไหวอยากกินแนวใดลาบเป็ดบ่ เนี่ยมันมีร้านลาบ
เดี๋ยวไปหลับไปเป็น
มีร้านลาบเป็ดอยู่เอาบ่
เอาหลับไปข้าวเหนียวลองมาไง
ลาบเป็ดกับข้าวเหนียวนะ ผลไม้ก็มีไหม ไปกินที่บ้านตาไหวไหม องุ่นเขียวก็มีนะ อ่ะเอาดิ อ่ะพ่อเลือกเอาแบบไหนจ๊ะ จักบาทค่ะ
พอละร้อยค่ะพี่
ห่อละร้อย
อันไหนลองอันไหนดู
แล้วแต่เลย อ๋อ มัน
อยาก
ห้าสิบบาท ไหนเอาชุดไหนเลือก
เอาสิ
อ่าส่วนมีข้าวเปียก
<laughs>
จะให้น้อง
นี่นะ
ถ้าสีส้มใส
เอา อืม เอาผักเนี่ย เอาผักสดๆ นี่ผักสดๆ กินกับผัก
อร่อยเหรอ
เอาชุดหนึ่งค่ะ
เหรอ
ไม่ ไข่ข้าวเลย แบบเนี่ย แบบเป็นตัว แล้วก็มีอย่างนี้ แข็งๆ เนี่ย แม่เคยกินตอนเด็ก ควีน ควีน นั่งกินนี่ดีกว่า กินผักไหม
อืม ไม่เอาผัก
กินผักกินผลไม้เลย อ่ะ
อืม
เนี่ย
อ่า ไหมลูก
แซลมอน
เออ อันนี้เอาแซลมอนเนาะ แม่กินอันกุ้ง
อืม
อะไรก็ได้เอาได้
อุ้ยแต่ไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ
อืม
อืม
โอ้ยหนูไม่ได้กินแซลมอนก็ได้
อันนี้ขอเปลี่ยนได้บ่ค่ะ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดอันหนึ่ง
อันไหนคะ
กล่องเนี่ยมาค่ะ ขอเปลี่ยนอีกอันนึงเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดได้บ่ค่ะ
ได้ค่ะ
อ่า กล่องเท่าไหร่ค่ะ
ห้าสิบ
ห้าสิบบาท อ่ามาแม่ช่วย อ่ะ ยี่สิบสาม อ่า นี่มีเหรียญห้าเอาเหรียญห้ามา อ่าจ้ะขอบคุณค่ะ เอาถ้วยหนึ่งค่ะ ใส่
ใส่ ขนมปังกับอันนี้ อันนี้ค่ะ
คอนเฟกเหรอ อ๋อ น่ากินมากเลย อ่าจ่ายตังค์ยี่สิบบาท ขอบคุณค่ะ <laughs> อย่าอยู่มันจะโดนคนอื่นอ่ะ เอาส้มเอาส้มนี่แหละ มันกินง่ายกว่า เข้าตู้เย็นไว้กิน ของกินเพียบเลยค่ะ มีน้ำผึ้งที่แม่อยากกิน
เช้านี้ก่อนกลับกรุงเทพน้องควีนก็มาช่วยคุณตาทำความสะอาดบ้าน แล้วก็ช่วยคุณยาย ดูแลสวนของเราค่ะทริปนี้น้องควีนสนุกมากๆเลยค่ะ และอบอุ่นใจมาก ครั้งหน้าน้องควีนจะพาไปเที่ยวไหนอีก รอติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องควีนด้วยนะคะ QueenieStories